สายฝนตกกระหน่ำในคืนที่เงียบสงัด เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่ว ศักดิ์ชัยนั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยแฟ้มคดีเก่าและเอกสารที่ไม่มีใครต้องการ ความจริงที่เขาตามหานำพาให้เขาถูกไล่ออกจากกรมตำรวจ ถูกตราหน้าว่าเป็นตำรวจนอกคอก แต่เขาไม่สนใจ โทรศัพท์ดังขึ้น เสียงของภรรยา ดังลอดออกมา แววตาของเขาเปลี่ยนไปในทันที เมื่อได้ยินว่ามีคนบุกเข้ามา เสียงขาดหายไปพร้อมเสียงปืนหนึ่งนัด ตามมาด้วยความเงียบ ศักดิ์ชัยตัวแข็งทื่อ ก่อนจะพุ่งออกจากห้องทำงาน หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับจะระเบิด ร่างของศักดิ์ชัยแฝงตัวอยู่ในเงามืด เขาเฝ้าดูคฤหาสน์หรูของสิทธิเดช เจ้าพ่ออิทธิพลที่ไม่มีใครกล้าต่อกร นี่คือเป้าหมายแรกของเขา เขาคิดถึงภรรยาและลูกชาย คิดถึงเสียงหวีดร้องสุดท้ายที่เขาได้ยินเมื่อคืนก่อน และนั่นคือแรงผลักดันเดียวที่เขาต้องการ เสียงปืนเก็บเสียงดังขึ้น บอดี้การ์ดคนหนึ่งล้มลงในเงามืด ศักดิ์ชัยพึมพำเบาๆ ถึงเวลาชำระแค้น ศักดิ์ชัยบุกเข้าไปในโกดังร้าง เขาได้เบาะแสมาว่าครอบครัวของเขาอาจถูกกักขังไว้ที่นี่ แต่เมื่อเข้าไปถึงกลับพบเพียงเงามืด และเสียงคลิกของปืนหลายกระบอก ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกจะมา บอดี้การ์ดนับสิบคนนำปืนจ่อมาที่เขา สิทธิเดชยิ้มเย้ยหยัน ก่อนที่แสงไฟจะส่องไปที่จอภาพขนาดใหญ่ ภาพของภรรยาและลูกชายของเขาปรากฏขึ้น พวกเขาถูกขังอยู่ในห้องมืดแห่งหนึ่ง แกคิดว่าเกมนี้แกจะเป็นผู้ล่าอย่างเดียวหรอ หนึ่งเดือนหลังจากวันนั้น โลกใต้ดินเต็มไปด้วยข่าวลือ ผู้มีอำนาจระดับสูงถูกสังหารทีละคน ศพของพวกมันถูกพบในสภาพโหดเหี้ยม โดยทิ้งร่องรอยที่บ่งบอกว่า นี่ไม่ใช่ฝีมือของอาชญากรธรรมดา แต่มันคือ การล่า คืนหนึ่งสิทธิเดชรีบหนีออกจากคฤหาสน์พร้อมกับลูกน้อง แต่เมื่อไฟดับลง ทุกอย่างเงียบสนิท เสียงปืนดังขึ้น ทีละนัด ทีละนัด แกยังไม่ตาย ศักดิ์ชัยก้าวออกจากเงามืดแววตาของเขาไม่ใช่ของนักสืบอีกต่อไป แต่เป็นของปีศาจที่เดินอยู่ในโลกมนุษย์ ไม่ แต่คืนนี้แกจะเป็นคนที่หายไปจากโลกนี้ เสียงปืนดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงในความเงียบ ศักดิ์ชัยเดินจากไปโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป